สวัสดีครับ ผมแสงอาทิตย์ เพชรเรืองศรีนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเหรียญนี้นะครับ หลวงปู่หลิวนะครับ นี่ รุ่นสุขใจมหาเสน่ห์วัดไร่แตงทองนะครับ พ.ศ. 2563 นะครับ อันนี้อะไร อ่านว่าแปลว่าอะไรไม่รู้ นครปฐมนะหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูข้างในกันเลยนะครับ โอ้โห ตอนที่ผมเช่ามานะครับ โอ้โห ผมเห็นเหรียญนึกว่าเหรียญใหญ่นะครับ โอ้โห ดูเหรียญนะ เห็นไหม โอ้โห เล็กมากนะครับ ถ้าใครมีลูกนะครับ ก็เอาไปให้ลูกให้แฟนใส่นะครับ สวยนะครับ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงิน ราคาก็ไม่แพงนะครับ ประมาณ 500-600 700 นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ ผมเห็นสวยดีนะครับ ก็เลยจับมานะครับ ชอบ <laughs> ชอบที่ว่าเนื้อเงินนี่แหละ <laughs> ตอนแรกคิดว่าเหรียญใหญ่นะครับ พอได้มา โอ้โห เหรียญเล็กนะครับ แต่เป็นเนื้อเงินนะครับ นี่ดูข้างหลังครับ นี่ อันนี้จะต่อโค้ดภาษาจีนนะครับ เห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมครับ รุ่นสุขใจมหาเสน่ห์ปี 63 นะครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่ ได้อยู่นะครับ ก็สวยอยู่นะครับ ชอบก็จัดนะครับ เหรียญเล็กมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ มีลูกก็เอาไปเลี่ยมกรอบให้ลูกใส่นะครับ โอ้ สวยนะครับ เลี่ยมกรอบทองยิ่งสวยเลยนะครับ นี่ ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ เหมาะสำหรับผู้หญิงนะครับ นี่ เห็นไหมครับ เห็นเนาะ ชัดเจ๋ว เดี๋ยวให้ดูชัดๆ นะครับ ออกปี 63 นะครับ เนื้อสะท้อนแสง นะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่สวยนะครับ บางเจ้าก็อาจจะแพงกว่านะครับ อันนี้ผมเช่ามาก็700นะครับ 600-700นะครับ เนื้อเงินก็ถือว่าไม่แพงนะครับ สวยจริงนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับน่าเก็บนะครับเพราะเป็นเนื้อเงินนะครับ นี่นะครับก็ขอจบวิดีโอนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ